เดี๋ยววันนี้เราพามาดูงาน FRP.lining ที่ถังเก็บสารเคมีนะคะ หลังจากที่ช่างได้มีการขัดเจียเตรียมพื้นผิวเหล็กทำความสะอาด แล้วเราก็ลงรองพื้นทิ้งเอาไว้ให้แห้ง 2 ชั่วโมง จากนั้นเราก็ทำการโป๊แต่งตามมุมตามขอบตะเข็บของเหล็กด้วยตัวเรซินพุสตี้ จากนั้นเราก็ปูแผ่นใยแก้วลงไป แล้วเราก็ กลิ้งน้ำยาเรซินทับบนแผ่นใยแก้ว ทำแบบนี้ อันนี้เราก็เริ่มปูใยแก้วชั้นที่2นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เรซินทับบนลง ชั้นใยแก้วแบบนี้ แล้วเราก็ทำการไล่ฟองอากาศ ชั้นที่3เนี่ยเราจะปูตัวเป็นใยทิชชู่แมสหรือที่เขาเรียกว่าใยละเอียดทำแบบนี้จนจบ หลังจากนั้นเราก็ทำการ top coat ถังนะคะทั้งหมด มีการตรวจสอบความหนาของชิ้นงานที่เรา lining ไป ด้วยเครื่องวัดความหนา ลำดับต่อไปเราก็ทำการ test ข้อบกพร่องของงานที่เรา lining ด้วยเครื่อง Holiday Detector หรือเครื่อง ตรวจสอบความบกพร่องของ งานที่ lining ถ้า ที่เรา lining ไปมันรั่วเครื่องมันก็จะมีเสียงร้องเสียงดัง อันนี้เราก็ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วซีล ชิ้นงานเราก็ทำการ ยกใส่รถเฮียเพื่อทำการขนส่งไปให้ถึงมือลูกค้านะคะ ก็ดูแลในการคลุมผ้าใบการชิ้นงานเปียก ตรวจสอบ ทุกความเรียบร้อยอะค่ะ แล้วก็จัดส่งให้ถึงมือลูกค้า